สวัสดีครับ ผมอาจารย์แดน วันนี้ขอนำเสนอท่าป้องกันการถูกผลักแล้วกระโดดเข้าต่อย พอดีได้มี FC ท่านหนึ่งได้ขอวิธีการรับมือเข้ามา วันนี้ผมอาจารย์แดนจัดให้ครับกับท่าป้องกันการถูกผลักแล้วกระโดดเข้าใส่ ขั้นที่ 1 ปัดแล้วชิงต่อย ครั้นคู่ต่อสู้หมายใช้มือผลักเข้ามาที่บริเวณหน้าอกของเรา ให้เราชิงใช้มือผลักขึ้นด้านบน แล้วกระแทกหมัดตรงสวนออกไปในทันที สายตาจับจ้องการเคลื่อนไหว ปฏิกิริยาว่องไวและแม่นยำ ขั้นที่ 2 ปัดแล้วแทงเข่า ใช้มือแหวกขึ้นแล้วกดลง พร้อมส่งเข่าอัดกระแทกเข้าท้องน้อย ท่านี้จะคล้ายๆกับท่าหนุมานแหวกฟองหรือท่ามัจฉานุขึ้นฝั่งนั่นเอง ฝึกแหวกกดแทงให้สอดประสานสัมพันธ์กัน ขั้นที่ 3 ปัดแล้วถีบยัด ฝึกปัดมือทั้งสองข้างแหวกออก แล้วรีบกระแทกเท้าถีบอัดยัดอกในทันที ก้าวถอยหลังพร้อมปัดเร่งรัดหมายยัดยอดอก และถีบยันยกให้หกเขมรขั้นที่ 4 เบนตัวหลบฉาก ครั้นถูกผลักจนเซไปทางด้านหลัง แล้วเขาตามติดด้วยการกระโจนเข้าใส่ ให้เรารีบพลิกตัวเบนหลบฉากออกทางด้านข้างในทันที ครั้นสามารถใช้มือเบนผลักได้ในขณะเดียวกันแล้วก็ให้กระทำด้วยจะเกิดผลดีนักแล ขั้นที่ 5 ปิดป้องแล้วยัดหมัด ครั้นถูกผลักจนเซไปทางด้านหลัง ให้รีบยกแขนขึ้นปิดป้องหมัดเอาไว้ พร้อมกับให้ยัดหมัดอัดกระแทกในขณะที่เขาลอยตัวอยู่บนกลางอากาศในทันที ฝึกย่อขาลงรับแรงกระแทกด้วยเพื่อเป็นการทอนแรงและเพื่อเป็นการเพิ่มพลังในการโจมตีนั่นเอง ขั้นที่ 6 ลวงยัดเข่าแซงทำเป็นเซถลาไปทางด้านหลัง หมายให้เขาติดตามเข้ามาชิดตัว ครั้นเขากระโดดกระโจนเข้าใส่ ให้ชิงยกเข่าขึ้นแทงอัดกระแทกสวนอกในทันที ให้ยกมือขึ้นมาปิดป้องบริเวณใบหน้าเอาไว้ด้วย เพื่อความปลอดภัย ขั้นที่ 7 หลบหมัดเตะสวน ครั้นเขาผลักอกและกระโดดเข้าต่อยอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ให้ย่างใต้ก้าวสืบถอยหลังไปทางด้านหลัง ให้พ้นอาวุธหมัดของคู่ปรปักษ์แล้วรีบดีดขาขึ้นเตะสะบัดอัดยัดกระแทกศีรษะเลยทันที ขั้นที่ 8 ชิงถีบสกัด ฝึกยกเท้าขึ้นถีบยันเพื่อสกัดการเข้าโจมตีจากคู่ปรปักษ์ หลักสำคัญคือสายตาและเท้าหลักที่ยืนในขณะถีบสกัด จะต้องยืนให้มั่นคง และถีบอัดกระแทกให้แน่นและแม่นยำ ขั้นที่ 9 หมุนตัวถีบสกัด ครั้นเราสามารถฝึกฝนทักษะการใช้อาวุธได้อย่างช่ำชองแล้วล่ะก็ให้ฝึกหมุนตัวถีบกลับไปทางด้านหลังตามท่วงท่าลีลากวางเหลียวหลัง ในการสกัดการโจมตีของคู่ต่อสู้ตามสถานการณ์และแรงส่งที่มาจากการถูกกระทำขั้นที่ 10 พุ่งเข้ายัดศอก ครั้นเซถลาตามแรงผลัก แล้วเหลือบเห็นเขากระโดดพุ่งเข้าหา ให้พุ่งตัวเข้าตีศอกอัดกระแทกอกในทันที หากอย่าลืมยกแขนอีกข้างหนึ่งขึ้นปิดป้องอาวุธเขาเอาไว้ด้วย ท่านี้เป็นกลยุทธ์การยืมแรงเขาเข้าโจมตีตัวเขาเอง นั่นแหละ ขั้นที่ 11 ศอกไขว้สอยอก ครั้นเขากระโดดกระโจนเข้าใส่อย่างบ้าคลั่ง จงอย่าได้ลังรอให้ย่อรับด้วยศอกไขว้อัดกระแทกอกในทันที ให้ดันศอกส่งแรงขึ้นด้านบน ให้สอดรับจุดตกของคู่ปรปักษ์ครั้นอยู่บนเวหา เพื่อเพิ่มแรงบวกในการเข้าโจมตี ให้ทรงพลังมากยิ่งขึ้น นั่นเองสำหรับวันนี้ก็จบลงไปครับกับท่าป้องกันการถูกผลักและกระโดดต่อย ถ้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ Muay Thai Boran ก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยครับ ขอบพระคุณมากครับ
ผมอาจารย์แดนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแค่ท่านเข้ามารับชมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะ Muay Thai Boran ให้คงอยู่ตราบลูกชั่วหลานสืบไปขอบน้ำใจทุกท่านอีกครั้งครับขอบพระคุณมากครับ